สวัสดีชาว Domino ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาแกะ Domino นะครับตอนนั้นคลิปมันผิดพลาดเลย ผมแกะได้แค่นี้ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย นะครับ ว้าว
เอ้า อันนี้มันได้มาอันเดียวเหรอ อ๋อ
กฎข้อที่หนึ่งเราถึงมีการเล่น
ส่วนที่พระตำหนักภูผาราชนิเวศจังหวัดสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน
นี่ผมขอเก็บ Domino แป๊บ
โอ้ยเอาความกินโทษ
นี่
คุณออกตรงบางตู้เย็นจะได้เป็น
ผมขอเก็บ Domino แป๊บนะ
ราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมกันถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมลงนามถวาย
นี่กล่อง
แสดงความจงรักภักดี
นุ่ม
ไม่ อันนั้นใส่แล้วมันมีแค่เดียว
เราจะเก็บ
นี่
พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการตลอดจนประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จ
อันนี้ของเรแบน
อันนี้ก็ Ray-Ban
อันนี้ของ Ray-Ban นี้ไม่ใช่ Ray-Ban ที่ไหน
ส่วนที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้นำประชาชน
Ray-Ban อันนี้กล่องของมันกล่องนี้แม่งหายไปไหน
สวัสดีครับ
แม่งไม่ได้